วันนี้มินก็ปั่นขึ้นดอยสุเทพนะคะ ก็ ปั่นขึ้นเขายังไงเหงื่อก็ออกเยอะ เดี๋ยว เราจะลงไปร้านกาแฟไปเจอพี่ๆกันต่อค่ะ เช้าๆแสงสวยมากเลย พี่ๆนักปั่นนักวิ่งนะคะ ใครที่ขับรถไปเสร็จแล้วปั่นเสร็จวิ่งเสร็จต้องขับรถกลับนะคะ มีปัญหากินตัว กินเหงื่อนะคะ มิ้นมี ผลิตภัณฑ์มาแนะนำเคล็ดลับการ ตัวหอมโดยที่ไม่ต้องอาบน้ำ ง่ายๆมา บอกต่อกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ เดินป่าแคมปิ้งนะคะ เดินเทรลใช้ได้หมดเลยตัวนี้ง่ายมากๆ พกแค่ขวดเดียวค่ะ นี่นะคะ มิ้นมาถึงแล้วค่ะ แวะมาเจอพี่ๆนะคะ ก็ปั่นเสร็จนะคะ ต้องมาเจอคนเยอะๆแบบมิ้นนะคะ เวลาต้องออกงานไปปั่นแล้วก็แวะ แบบอยู่ในพิธีการหรือว่าในงานอีเวนต์ปั่นนะคะ นี่เลยเวลาเรามีกลิ่นตัวมิ้นมีเคล็ดลับตัวนี้ค่ะ Big Spray Big Shower Foam นะคะ ตัวนี้เป็นอาบแห้งค่ะที่เราจะสามารถ ขจัดกลิ่นคราบเหงื่อไคลกลิ่นตัวนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยได้ภายในพริบตาแบบไม่ต้องอาบน้ำสักหยดเลยค่ะ มาลองกัน วิธีการใช้นะคะ เราก็เขย่าสเปรย์ Big Shower Foam นี้เลยนะคะ บีบฟองออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถ นี่ค่ะทำความสะอาดแขนเรามีกลิ่นนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ อาบเหมือนอาบน้ำเลย แล้วกลิ่นเขาอ่ะ fresh นะคะ เหมือนเราได้อาบน้ำใหม่จริงๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแวะห้องน้ำเลยนะคะ แล้วคราบเหงื่อไคลครีมกันแดดอะไรก็จะหลุดหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโฟมทำความสะอาดผิวกายนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกลิ่นหอมเหมาะสำหรับนักเดินทางนัก ปั่นจักรยานนักวิ่งนะคะ สูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้นะคะ เพราะว่าส่วนผสมจากมะพร้าวสกัดนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะคะ คือสามารถเช็ดออกได้ด้วยผ้าขนหนูด้วยนะคะทำความสะอาดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำเลยตัวเนี้ย ด้วยโฟมเนี่ยสูตรสมดุลค่า pH ที่เหมาะกับผิวเราด้วยนะคะ เวลาใครที่ชอบเดินป่าชอบ ปั่นจักรยานวิ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบไม่มีที่แวะอาบน้ำนะคะมินว่าตัวนี้ work มากๆนะคะ ราคาก็แบบว่า 160 บาท ราคาแบบย่อมเยา สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ work มากๆค่ะ ตัว Big Shower Foam ตัวนี้นะคะ ก็ราคาขวดละ
160 บาท
ค่ะ สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ Big Shower Foam จาก Big Spray ค่ะ